แค่ใครตะเว้ย ไอ้จงไอ้รถนี่ได้
พักก่อนพักก่อน เติมพลังก่อน
แหม
ดินทรายเปียกน้ำติดกระบะ
ตอนนั้นแหละท่านนั่นก็แท้ลงเนาะ
แคะกันไปครับ
ไหน ตรงนั้นแหละ อันอันโยกกระดำลงอัน อัน โยกมันก็ลงแล้วเนี่ย โยกก็ลงแล้วนี่ไม่ได้แท้ยากหรอก ลงแล้ว
เออมันจะได้ลดหุ่น <laughs>
เออรถตุ้มแลนไปทางหนาวะ ออกกำลังกายนะ เออ ต้องขับไปโค้ไหม
อาจารย์
นู่นนึง
อาจารย์อยู่ข้างหลังสร้างอย่างเดียวอะ
ใส่อย่างเดียวใส่หลายๆเลยเจ๊ ไอ้พวกนั้นก็ได้ไปจอดอยู่
เอาถ้าพูดเขาก็เรียนเด้อ
มันรถคันนี้มันแล่นน้ำพอ ไม่ใช่เอาคนละเส้นตัวนี้ โอ้มันนั่นรู้แล่น
ก็รู้ตัวว่า ว่ามันคือกัน
แค่นั้นละ
เออแค่นั้นล่ะ
ไปไหนเที่ยวนี่ ไปไหนเที่ยว นี่อาจารย์ต้นบ่
อาจารย์เนี่ย อาจารย์อยู่ข้างหลังสร้างอย่างเดียว
นี่เขาไปบอกเด้อที่อาจารย์นั่นอาจารย์นี่มันผิดกันเด้ อาจารย์ต้น
กินกาแฟกับเว็บเก่าช่วงบ่ายว่าโอ้ยบ่รับวัน
โอ้ละ
ก็สิรับกับลูกเราใต้ครับ เทพทานไว้แต่น่ะ
ยังจะใกล้เดี๋ยว มัด เบอร์
แต่ว่าการที่กันนะ อาการกันเหรอ ถ้าบ่ง่วงนี่จะได้ก็บ่หลับ
เออนั่นล่ะ
ถ้าง่วงนี่เฮ็ดจะได้ก็หลับ
ตั้งง่วงนี่นั่งซื่อๆกับเราบ่เนี่ย ตั้งง่วงๆนี่
การที่กันนะ
อาการมันแปลกบ่
ถ้าหิวนี่กินโลด
ฮะ
ถ้าหิวนี่กินโลดนะ
ถ้าหิวนี่กินเลยบ่
ถ้าบ่หิวนี่เฮ็ดจะได้ก็บ่หิว
กันได้กินแล้วก็บ่หิวเด้อ
อ่าเรียบร้อยครับกินครับ
เออให้อะไรเกมมากล้ากินข้าวอยู่มัน
บัดนี้ ตากแดดนี่ละโฮมบ่มี
มีอยู่แต่บ่นั่ง
เอาปลาดุกคือบ่เอามากิน ฮะ
ขึ้นเดี๋ยววัน
มันบ่เสียเด้ล่ะ
มันเบือนมา
แต่มันขึ้นมา
เอามา
ยังเสียบเลยหมู่บ้านเนี่ยประเด็น
เอาเลย
นี่
นี่ก็เสียบ
จัดไปครับตากแดดครับ
นี่แหละของห่อนๆพอดีเลย เป็นห่อน
หนึ่งว่า
จัดไป
อ้ำ
โอ้ยเป็นหยัง
แค่เพิ่งเอา
อ่าอิ่มกันแล้ว
ราคาจังไหนใจจด
อิ่มกันแล้วครับ
แล้วก็นอนเวียนครับ
อากาศมันก็หนาวหนาวหน่อย
เที่ยวหมดมันจะเป็น
เออก็ต้องตอนนี้
แค่นั้น
ทำเรายูเทิร์นด้วย
เตรียมตัวพร้อมลุยต่อ นี่จอดกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ไปก่อนเลยเสียหนุ่ม อันนี้เขามุงดูขากระจกกันมันจะหักหรือเปล่า พร้อมลุยต่อ